Shark ครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีธุรกิจสายมูก็ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องคนจนก็มูเพื่อหวังให้ตัวเองรวยส่วนคนรวยก็มูเพื่อหวังให้ตัวเองรวยยิ่งขึ้นไปอีกครับผลสำรวจปี 2566 พบว่ามีประชากรสายมูคิดเป็น 74% ของคนไทยทั้งประเทศครับหรือตัวเลขคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 52 ล้านคนนั่นเองครับสังเกตดูนะครับว่าบ้านคนไทยเกือบทุกหลังเนี่ยจะมีศาลพระภูมิและศาลตายายตั้งอยู่ในบริเวณบ้านนะครับเพื่อเอาไว้ขอพรและขอกำลังใจในทุกๆวันแต่ก่อนที่จะมีการขอพรนะครับจะต้องมีการถวายด้วยสิ่งของซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้ำแดงครับ มีความสงสัยว่าทำไมเราต้องถวายน้ำแดงเพราะลองนึกดูถ้าหากเป็นตากับยายเราจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็คงไม่ดื่มน้ำอัดลมจริงๆใช่ไหมครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของการค้นคว้าหาข้อมูลว่าจริงๆแล้วน้ำแดงที่เราถวายกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้หมายถึงเลือดอย่างที่เราเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆแล้วเป็นสีแดงที่มาจากผลทับทิมครับพวกเราก็เลยผลิตน้ำแดงมงคลซึ่งเป็นน้ำทับทิมผสมกลิ่นดอกมะลิเพื่อเอาไว้ถวายโดยเฉพาะครับและยังได้เพิ่มความเป็นมงคลทั้ง6ประการเข้าไปอีกด้วยนะครับ Shark ครับประเทศไทยเนี่ยมีบ้านอยู่ประมาณ28ล้านหลังประมาณ 5% ที่มีศาลพระภูมิและศาลตายายและมีการถวายน้ำแดงทุกๆวันนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากมีการถวายน้ำแดงบ้านละ1ขวดเนี่ยก็จะเท่ากับวันละ1,400,000 ขวดนี่ยังไม่รวมออฟฟิศและก็สำนักงานต่างๆอีกด้วยนะครับและผมเองก็ยังเคยนำน้ำแดงมงคลเนี่ยไปถวายขอพรเจ้าที่เพื่อขายที่ดินได้แปลงใหญ่ถึง60ล้านบาทมาแล้วด้วยครับ
ธุรกิจน้ำแดงมงคลเริ่มทำเมื่อปีพ.ศ. 2562 และหยุดไปในช่วงโควิดครับ ตอนนี้กลับมาทำได้ประมาณ 6 เดือน มียอดขายมากกว่า 90,000 ขวด โดยการขายมุ่งเน้น target group ไปที่ร้านแผงหวยครับ ตอนนี้มีวางขายแล้ว 40 แผงที่ 5 จังหวัดโซนภาคเหนือ รายได้รวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,200,000 บาท และกำไรสุทธิอยู่ที่ 35% ครับ พวกเราตั้งเป้าหมายว่าภายใน 2 ปี จะเพิ่มช่องทางการขายที่ร้านแผงหวยจาก 40 แผงเป็น 400 แผงทั่วประเทศครับ คาดว่ารายได้ที่จะได้รับอยู่ที่ 48 ล้านบาท พวกเราขอเสนอเงินลงทุนที่ 3 ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน 25% ครับ
ผมก็ทานน้ำทับทิมเป็นประจำนะมันยากอะไรที่จะทำขึ้นมา
ถ้าพูดถึงส่วนวัตถุที่ผสมนะครับ มันก็คือทั่วไปเลยแต่เวลาเราไปถวายทานเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกเราไม่ได้ใช้สิ่งของไปถวายท่านจริงๆใช่ไหมครับเราใช้ความหมายเนี่ยครับไปถวายถ้าคนอยากจะถวายทับทิม1ลูกกับพวงมาลัย1พวงนี้นะครับก็จะใช้เงินประมาณเกือบ400บาทถ้าคุณอยากจะถวายความหมายดีๆอย่างนั้นนะครับเรารวมไว้อยู่ในขวดน้ำแดงมงคลแล้วครับ
แล้วเจ้าอื่นอยู่ดีวันรุ่งขึ้นเขาก็นับทับทิมมาใส่แล้วก็โทษนะมงคลกว่าอย่างเงี้ย เราทำยังไงอ่ะ
บอกตรงเลยว่าถ้าเรื่องเงินทุนหรือเรื่องของ connection ตลาดพวกเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ต้นกำเนิดของสินค้าตัวนี้ครับมันเกิดจากความศรัทธาที่เราทำอย่างเงี้ยแล้วเอาไปถวายจะสำเร็จเหมือนพวกเราครับ
นี่คือจุดขายที่แข็งที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เจ้าอื่นอาจจะไม่สำเร็จ
เจ้าอื่นไม่สำเร็จแน่นอน
ชอบ
รู้ได้ไง
ซื้อเลยซื้อเลย
รีวิวก่อนรีวิวว่า
ซื้อเลย
เราทำ
ทำไมต้องจ่ายเงินเท่าหนึ่งของคุณอะแทนจะเป็นน้ำแดงน้ำอัดลมในตลาดเนี่ยนะ
ราคาของเราสูงกว่าตลาดก็จริงนะครับแต่ของเราเป็นน้ำผลไม้ทับทิมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เล็กกว่ากำปั้นสามารถถวายเป็นน้ำปานะแด่พระสงฆ์อย่างถูกต้องได้นอกจากการถวายแล้วเนี่ยเรายังเอาไปใช้ในงานมงคลได้อีกนะครับ
อ๋อ
ครับเนี่ยผมเลยก็เลยตั้งชื่อเป็นกล่องที่หูหิ้วนะครับชื่อว่าปานะกตัญญู
อ๋อ
ปานะก็คือการถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์แล้วก็กตัญญูเนี่ยอย่างเช่นวันแม่ใช่ไหมครับเราสามารถนำน้ำแดงมงคลเนี่ยครับที่มีดอกมะลิเนี่ยครับไปถวายไหว้แม่ได้ก็เปรียบเสมือนเรามอบสิ่งของดีอันนึงครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือครับ
โอเคโอเค
Margin อยู่เท่าไหร่ครับ
Margin จะอยู่ที่ประมาณ 35% ครับ
35% นี่เป็น gross profit ถูกไหม
เป็นเน็ตแล้วครับครับผม
Net 35% เหรอ
ใช่ครับ
ลูกค้าหลักเราเป็นใครอะครับ
ส่วนใหญ่จะส่งตามร้านแผงหวยครับ
คือขายส่งให้กับแผงลอตเตอรี่
แผงหวย
ใช่ครับผม
คนซื้อลอตเตอรี่ก็จะซื้อน้ำมงคลไปมูด้วย
ใช่ครับผม
เจ๋งอ่ะผมชอบ story แน่น
สินทรัพย์ในบริษัทมีอะไรบ้างครับตอนนี้
จะมีตัวบล็อกพิมพ์ขวด หากค่าเสื่อมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทครับแล้วก็เงินสดหมุนเวียนภายในบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทครับแล้วก็ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์น้ำแดง จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทครับรวมทั้งหมดเป็น 250,000 บาทครับ
วันนี้มาเนี่ย ไปถวายที่ไหนมาครับ อยากรู้มาก
ถ้าไม่ได้นี่จะถือว่าไม่มงคลนะอันนี้มันวัดใจผลิตภัณฑ์เลยนะ
อยากรู้จริงๆถวายป่ะวันนี้
อันนี้มันแบบ สมมติ
ถวายครับ
โอ้
ถ้าได้มันจะขลังขึ้นไปอีกนะรายการนี้ถ้าไม่ได้ก็จะดูแบบเอ๊ะแปลกๆนิดนึงนะ
น่าสนใจฟังดูแล้วมันเป็น marketing ที่ดีคือเอาสินค้าหนึ่งมาสร้างเรื่องราวอันนี้เป็นสำคัญที่สุดอันนี้สนับสนุนนะ